ด้านกรมการทหารช่างได้มีการจัดพิธีสถาปนาโรงเรียนทหารช่างครบรอบปีที่ 57 ค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนทหารช่างได้จัดพิธีทำบุญวันสถาปนาโรงเรียนทหารช่างครบรอบปีที่ 57 โดยมีพระครูสมุมงคลสิริมงคะโลเจ้าวัดวัดท้ายเมืองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีพลโทนิพนธ์ปานมงคลเจ้ากรมการทหารช่างเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมด้วยนายทหารข้าราชการชั้นผู้ใหญ่กรมการทหารช่างและอดีตอาจารย์โรงเรียนทหารช่างเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง เนื่องด้วยในวันที่ 15 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันสถาปนาโรงเรียนทหารช่างกรมการทหารช่างซึ่งคณะข้าราชการโรงเรียนทหารช่างนำโดยพลเอกสมยศขุนชำนิรองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารช่างได้พร้อมใจกันในการจัดงานวันสถาปนาขึ้นโดยในปีนี้ครบรอบปีที่ 57 สำหรับวัตถุประสงค์เพื่อบำเพ็ญกุศลอุทิศส่วนกุศลให้แก่กำลังพลไทยในหน่วยงานที่ล่วงลับไปแล้วและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หน่วยงานและกำลังพลและครอบครัว นอกจากนี้ยังเป็นการบำรุงขวัญและกำลังใจของกำลังพลผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ภายในหน่วยงานซึ่งภายในกิจกรรมได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน 9 รูปมาเจริญพระพุทธมนต์พร้อมด้วยถวายเครื่องไทยธรรมให้กับผู้ที่ล่วงลับในครั้งนี้ด้วย
ปีทั
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปีเวระมณี
เวระมณีสิกขาปะทัง
เตนะโภคสัมปทา นิโรชันติเตสังโฆปัสสโมสุขปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจ